สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่แอดมินหนูน้อย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทั้งช่อง YouTube ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามตัวฮานอยมัดรวม เมื่อวานนี้ฮานอยมัดรวม คือภาพพ่อแม่พี่น้องเขาป่าเขาดงจังสันล่ะท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ฮานอยหนูน้อยหลุดเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อย ขอโทษพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน ว่าแม่นสิเดินยาวบ่เดินท่านผู้ชม เมื่อวานนี้มาแต่เหล็กเด่นวิ่งรูด จับคู่บ่มา เอาท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้มาตามต่อกันเลยนะคะเนาะเมื่อวานนี้เด่น3กับ4มาอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่า บ่มีคู่จับ เอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะเป็นจังไดเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้เป็นตะไปอยู่บ่ เป็นตะไปต่ออยู่บ่ท่านผู้ชมมื้อนี้เมื่อวานคือเขาป่าเขาดงไปจังซั่นเนาะ เอาสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ นำแน่ด้วยค่ะเด้อขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อท่านผู้ชม ผู้ใดสนใจเขากลุ่มไลน์ฟรี add ID ไลน์ NOO1599 นะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเขากลุ่มไลน์ฟรี add ID ไลน์เขามาเลยเด้อค่ะเด้อ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 17 นะคะ เลขเด่นจับวิน มื้อนี้มีหลายเลขเด้อท่านผู้ชมมีหลายหวยฮานอยลงคลิปนี้แล้วคลิปหน้าก็สิเป็น ตำลาวเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าลุยลาวต่อท่านผู้ชม จังใดก็ขอให้แห้งๆปังๆมันๆเด้อค่ะเด้อขอให้พ่อแม่พี่น้องมีเงินหมื่นเงินแสนเข้ากระเป๋าสู้คนท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวมนะคะ เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะ4 5 7 8 6 9นะคะ เลขเด่น4 5 15คู่วินนะคะมี4 5มื้อนี้เลขหนูหน่อยคือสูงจังสีเนาะท่านผู้ชม เลขมื้อนี้สูงท่านผู้ชมหนูหน่อย พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเมื่อวานหลุดเด้ท่านผู้ชมเบิ่งไปก่อนก็ได้ เลขเด่น4กับ5นี่ท่านผู้ชม เลขเด่น4กับ5เอาไปจับติดใส่กับเจ้าของก็ได้เด้อค่ะเด้อ4 5 4 7 48 46 49 57 58 59 78 76 79เดี๋ยวท่านผู้ชมหน่อยว่าลืมหา6หรือเปล่า 45 47 48 49 45 47 48 46 49 57 58 59 79 56หนูหน่อยลืมหา6ด้วยท่านผู้ชม78 76 79 56 86 89และ69 1 2 3 4 5ครบแล้วท่านผู้ชม จับลงเด้อท่านผู้ชมหน่อยจับลง เด่นวิ่งรูดหนูหน่อยจอให้เด่นรูดหาเด้อค่ะเด้อ เด่น4กับ5วิ่งรูด5นะคะ เด่นประจำวันนะคะชนกับ ในตาราง5 5 6 9เด่นประจำวันนี่มากครบเด้อท่านผู้ชม5 6 9บัดที่นี่สิจับติดกับเลขเด่นในตารางได้บ่ เด่นประจำวันก็คือ5 6 9เด้อค่ะเด้อ5 6 9เด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เด่นประจำวัน5 6 9นี่ท่านผู้ชม ชนกับเลขเด่นหน่อยก็คือ5เด่น4กับ5เจาะวิ่งรูด5นะคะ6คู่เด่นเน้นเจาะ57 58 56 59เสียงยังล่ะท่านผู้ชม46แล้วก็69นะคะ มีเสียงรบกวนแน่เด้อค่ะเด้อ สองคู่วัดใจนะคะ 58 แต่ว่าเลข58งามอยู่เด้ท่านผู้ชมมื้อนี้58กับ59สองคู่วัดใจ เลขงามอยู่เด้ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ6คู่เด่นเน้นเจาะ 4 6 5 7 5 8 5 9 5 6 6 9นะคะ ต่อมาชุด3ตัวเด้อค่ะเด้อ ชุด3ตัวนะคะ เบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่เบิ่งไปก่อนก็ได้ฮานอยมัดรวม แต่ว่าสายวิ่งสายรูดบ่พลาดท่านผู้ชม4กับ5มีให้เห็นแน่นอนนะคะสายวิ่งสายรูดท่านผู้ชม เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ผู้ใดสนใจกาแฟยาสีฟัน add ID LINE เขามาสั่งเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่จะสั่งของเด้อท่านผู้ชม add ID LINE นะคะ NOO1599 กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีโมโนกับขาวชะงุ้มโมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณขาวชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ ปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะยาสีฟันสกัดจากเห็ดลิ้นจือและว่านหางจระเข้ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก7 ขวบขึ้นไปนะคะเอาพ่อแม่พี่น้องพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากจะลองใส่ยาสีฟันอยากจะลองทานกาแฟ add ID LINE สั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ NOO1599 ผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีกับ add ID LINE NOO1599 นะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้เฮงๆปังๆมีเงินหมื่นเงินแสนเข้ากระเป๋าทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ